ลูกกบ ลูกเขียดลูกปลา
อ่ะ
<chuckles>
ลูกกบลูกเขียดลูกปลาอยู่นี่บ่ได้ขายลูกกบลูกเขียดลูกปลาแต่
<chuckles> <chuckles>
ขายรถไถอุปกรณ์ต่อพ่วงเด้อพี่น้องเด้อเอามาเคลื่อนแม่ผู้ใหญ่
<laughs> แม่ผู้ใหญ่
แม่ผู้ใหญ่
<chuckles>
เอาคือยี่ดีเด้ออ่ะ
แม่ผู้ใหญ่สิไปฉีดยา
วันนี้ นะคะ
ไปฉีดยา
แม่ผู้ใหญ่กะมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์พ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าเด้อวันนี้เราก็มีนะคะรถที่จัดโปรโมชั่นเมื่อวานเนาะห้าคันไผจำได้บอไผจำได้บอคันใดแต่ว่าเซลจำบ่ได้อย่ามาถามเด้อพี่น้องเด้อลืมแล้วนะคะ
เดี๋ยว ๆ ๆ จำได้ไหม? <laughs> จำได้
อ่ะ
มา ๆ มาดูคันแรกเลย
ร้านณัฐแทรกเตอร์ของเฮากะเป็นร้านที่จำหน่ายรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงครบวงจรเด้อจ้าเด้อจำหน่ายรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงครบวงจรนะคะใครสนใจนะคะอุปกรณ์ต่อพ่วงรุ่นไหนยี่ห้อใดนะคะพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้พูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะ
มาเริ่ม
เสียงได้ยินชัดประจาได้ยินชัดบอ
เสียงชัดไหมคะ ชัดพิมพ์หนึ่งให้พี่แบงค์หน่อย
ภาพชัดเสียงชัดไหมคะภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ยนะคะอ่ะ
ชัดพิมพ์หนึ่งให้พี่แบงค์หน่อย
มากันที่คันแรกกันดีกว่านะคะคันนี้นะคะคูโบต้า เอ็กซ์ บี วัน นะคะเฉพาะตัวรถนะคะอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน นะคะแต่ก่อนหน้านี้นะคะมีอุปกรณ์ต่อพ่วงด้วยนะคะเป็นนะคะหางตัดหญ้านะคะคุณลูกค้าหางตัดหญ้านะคะอ่าตอนนี้ไม่มีหางแล้วนะคะได้เฉพาะตัวรถนะคะคุณลูกค้าตัวนี้นะคะจัดโปรไปเลยนะคะจากหกหมื่นห้าพัน
จ้ะ
นะคะเฉพาะตัวรถนะคะขับเคลื่อนสองเพลาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะคะกะเหลือนะคะเพียง ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ห้าหมื่นห้าพัน
อ่าถ้าสนใจอยากได้รถน้อยๆแบบนี้นะคะไว้ไปใช้งานนะคะเข้ามาดูสินค้าที่หน้าร้านของเราได้เลยเข้ามาดูสินค้าที่หน้าร้านได้เลยจำหน่ายเป็นเงินสดและออกผ่านธกสขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะคันนี้ขออนุญาตส่งเพียงหนึ่งร้อยกมเท่านั้นนะไม่ถึงสามร้อยนะจ๊ะคุณลูกค้านะถ้าใครเกินนะคะกิโลเมตรที่นะคะแจ้งไว้นะคะรบกวนนะคะอ่าแจ้งด้วยนะคะคุณลูกค้านะอ่ะมาต่อกันที่นะคะคันนี้นะคะ
บาท
บี สอง สี่ อ่ะ บี สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ บี สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ นะคะคุณลูกค้าตัวนี้นะคะเป็นรถสำหรับเข้าร่องอ้อยนะคะหรือใครนะคะอยากได้นะคะหางตัดหญ้านะคะ
ยันม่า สามสิบเก้า มีไหม
มีค่ะคุณลูกค้ามีนะมีนะอ่ะเอาตัวนี้ก่อนนะคะจบแล้วเดี๋ยวพาไปดูสามสิบเก้าแรงยันมานะคะคุณลูกค้า
รอสักครู่นะ คนถ่ายใช่พี่พาไหม ว่าสันใช่ครับคุณดนุพร
คนถ่ายเป็นเซลล์พิพาค่ะเบื้องลึกเบื้องหลังของเรานะคะร้านณัฐแทรกเตอร์
<chuckles> ลูกค้า ลูกค้า <chuckles>
นะจ๊ะอ่ะตัวนี้นะคะคุณลูกค้าอยู่ที่สองเจ็ดห้านะคะโปรโมชั่นนี้สองเจ็ดห้างดต่อรองนะคะงดต่อรองมีเล่มพร้อมชุดโอนนะคะมีเล่มพร้อมชุดโอนให้ตัวนี้ราคานี้จะได้เฉพาะตัวรถและโครงกันอ้อยนะคะคุณลูกค้าจะได้แค่ตัวรถและโครงกันอ้อยนะคะแต่นะคะถ้าลูกค้าอยากได้นะคะ
ค่ะ
หางตัดหญ้าไปด้วยนะคะ หางตัดหญ้าบวกเพิ่มเข้าไปนะคะ สองหมื่นสามพัน บาทนะคะ อ่ะ
ค่ะ
ไปต่อกันเลยนะคะ คนถามมาเอียงเกาะ
สองร้อย ท่าน ยันมาครับ
ยันมาเนาะอ่ะไปดูยันมานะคะ ตามนะคะเอาอะไรเงี้ยก็ตามคอมเมนต์
ตามคอมเมนต์ก่อนนะคะ
ไปตามคอมเมนต์เลยนะคะคุณลูกค้าไปตามคอมเมนต์เลยนะคะ
สองร้อยท่านนะคะสองร้อยท่าน อยากชมรุ่นไหนนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ สองร้อย ท่านนี้ถ้าคอมเมนต์ทุกท่านเนี่ยคงจะ สองร้อย คอมเมนต์
โอ้โหได้เลยได้เลยนะคะแต่ช้าๆหน่อย
<chuckles> ช้าๆนะคะ
นะคะช้าๆนิดนึงนะคะคุณลูกค้านะ
อ่ะ มาละ
อ่ะยันมาของเรานะคะคุณลูกค้ามีทั้งหมดสองคันนะคะ
สามคันพี่แบงค์
อ่าสามเหรอไหนคะ
สามคันค่ะ อยู่ด้านโน้น
โอ้ด้านหลังก็มี
ที่ติดโรตารี่ไง
นะโอ้ลืมลืมลืมเอาประมาณ
อย่าลืมน้องเด้อ ร้านอยู่ที่ไหนครับ
อ่า ร้านอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีจ้า
อ่า
คันนี้นะคะตามสภาพนี้นะคะสองหกเก้า สองหกเก้านะคะคุณลูกค้าตามสภาพนี้เลยนะคะคุณลูกค้านะถ้าสนใจนะคะเข้ามาดูสินค้าพูดคุยต่อรองสอบถามรายละเอียดได้ส่งฟรีสามร้อยกมนะจ๊ะคุณลูกค้าที่รักทุกท่านจ้าอ่ะมาต่อกันที่นะคะคันนี้กันบ้างนะคะยันมารุ่น อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะคะอ่ะคันนี้นะคะ
ดูเข็มไม้ดิ ดูเข็มไม้ ดูเข็มไม้สองคัน
เข็มไม้ดีกว่า อ่ะเข็มไม้
ไม่ มันมีคันเข็มไม้น้อยกับคันเข็มไม้
คันนี้เข็มไม้น้อยค่ะพันแปด
อ่า
คันนี้เท่าไหร่
ตะกี้คัน คันนั้นสองห้าเก้า
สองหก
คันนั้นสองห้าเก้า
สองห้าเก้าเหรอ
คันนี้สองหกเก้า
อ่ะคันนี้สองหกเก้าสลับกันพี่น้องคันนี้อ่ะจื้อไว้จื้อทอไว้คันนี้สองหกเก้าอ่ะมันมีทอนี่เด้อสองหกเก้าจื้อเอกลักษณ์ของเพิ่นไว้คันนี้นะคะบ่มีทอนะคะบ่มีทอจะได้ยางหนาไม่หนึ่งคู่นะคะ
ค่ะ
อยู่สองห้าเก้าตามสภาพนี้นะคะตามสภาพนี้เลยเด้อจ้าเด้อถ้ามักนะคะคันใดเขามาเบิ่งเอานะคะเอกลักษณ์ของแต่ละคันนะคะไม่เหมือนกันนะจื้อเอาเด้อจำเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อ่ะไปต่อกันที่นะคะคันนี้กันบ้างนะคะรถเกี่ยวใครกำลังตามหารถเกี่ยวอยู่นะคะเข้ามาดูได้นะคะที่หน้าร้านณัฐแทรกเตอร์นะคะอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะตัวนี้นะคะเป็นรถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ Plus นะคะตัวนี้นะคะติดสติกเกอร์ช่างชุดนะคะช้างศึกนะคะตัวนี้นะคะแต่งอะไรให้บ้างนะคะตัวนี้นะคะเติมน้ำยาแอร์ให้ไปที่เรียบร้อยนะคะใส่กวักดาวนะคะปูปากเหล็กคอเหล็กเกลียวดันคอสปริงนะคะใส่ท้ายซิ่งนะคะราวนิ้วตู้นวดนะคะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะยกชุดเลยนะคะคุณลูกค้ายกชุดเลยนะคะตัวนี้นะคะอยู่ที่หกแปดเก้านะคะหกแปดเก้ามีโปรไหมคะเซลวิภาจ๋า
เหลือ หกแปดศูนย์ ค่ะ
อ่าเหลือหกแปดศูนย์นะคะเหลือหกแปดศูนย์หากคุณลูกค้าสนใจนะคะเข้ามาดูสินค้าสอบถามรายละเอียดได้เลยนะจ๊ะ
โปรในไลฟ์นี้นะคะ
เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะ
เพราะว่าคันนี้แต่งเต็มเนาะ
ใครนะคะใครที่ดูไลฟ์นี้นะคะเห็นโทรโข่งนี่ให้แคปพี่น้องให้ฝ้าวแคปไว้เด้อแคปไว้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าแคปไว้ได้เลยนะคะจะได้เป็นเอกลักษณ์นะคะอ่ามาแล้วถือโทรโข่งมาแล้ว
ร้อยห้า เอ่อ ร้อยห้า นี่หมายถึง ดี ซี ร้อยห้า หรือว่ารถ เอ็ม ร้อยห้า เอ่ย
เอ็ม ร้อยห้า ดี ซี ร้อยห้า ยังไม่มีสินค้าเข้ามานะคะใหญ่สุดของทางร้านนะคะมีแค่นะคะ
รอรอค่ะ
อ่าแปดห้าเก้าห้านะคะถ้าเป็นรุ่น M แต่ถ้าเป็นนะคะ
รถเกี่ยว
รถเกี่ยวก็มี
น่าจะรอ
รออ่ามีเข้ามาอยู่แต่ต้องรอแต่ว่ารถไถไม่มีนะ
จ้ะ
อ่าไม่มีไม่เคยมีเข้ามาเลยร้อยห้ามันใหญ่มาก
ให้ ให้เวลาเถ้าแก่หาคันสวยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวดี
จ้ะ
ซี ร้อยห้า มานะคะ
ถ้ารถเกี่ยว
ว่าสั้น
ดี ซี ร้อยห้าโอ้ยเขาเขามาหนีเบาขอเบาเด้อพี่น้องอยู่ประโดดนะคะ
<laughs> เพิ่นบ่สิ ค่ะ จ้ะ
อยู่ไม่นานนะคะอยู่ไม่นานนะคะคุณลูกค้า
อ่า รถเกี่ยว รถเกี่ยว จ้ะ
อ่ะมากันที่
กดติดตามไว้นะคะ ใครที่หา ดี ซี ร้อยห้า นะคะให้เวลาเถ้าแก่นิด
ใช่ เอา เทียบ
นึงนะคะ
ร้อยเอามาได้พี่น้องไทยสีลูเนาะอ่ะตัวนี้ตัวนี้พี่น้อง
แมนค่ะแมน
เอ็ม ยู นะคะห้าเจ็ดศูนย์สอง เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สองนะจ๊ะคุณลูกค้าตัวนี้นะคะรถสวยเดิมนะคะตัวนี้ผ่านตรงรุ่นนะคะเป็นผ่านรุ่นนะคะ ดี เอช สองสี่นะคะหกอ่า H อ่า W นะคะตัวนี้ตรงรุ่นเลยนะคะคุณลูกค้านะตัวนี้ตรงรุ่นเลยเป็นผ่านตราช้างชุดท้ายแห้งๆสวยๆเลยนะคะยางหลังใช้ได้ยาวๆนานๆเลยอยู่ที่นะคะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะคุณลูกค้าตัวนี้นะคะก็อยู่ที่ราคาพารานะคะอยู่ที่นะคะอ่าตัวนี้พาราอยู่ที่นะคะตัวนี้นะห้าเก้าห้านะคะคุณลูกค้าห้าเก้าห้านะตัวนี้ห้าเก้าห้านะคะได้สองชิ้นใบดันดินหน้าและผานพวนนะคะใบดันดินหน้าและผานพวนตัวนี้ได้เวทถ่วงสอง
ค่ะ
สองลูกมันว่าเขาเอิน
จ้ะ
ได้เวทถ่วงสองลูกนะคะ
ข้างละสองลูก
ข้างละสองลูกนะคะเอินเอินก็ถือกับว่าไพ่ได้พี่น้องเด้อ
ดีซีเก้าสาม ดี ซี ร้อยห้า กดติดตามไว้นะคะ เราอาจจะได้เจอ
กดติดตามไว้ได้เลยนะคะคุณลูกค้ากดติดตามไว้ได้เลยนะคะ
เราอาจจะได้คันสวยๆนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ถึงเข้ายังไม่เข้าฤดูการเก็บเกี่ยวอ่ะอย่างเต็มระบบนะคะทางร้านก็จะทยอยเอามาเรื่อยๆนะคะคุณลูกค้านะทางร้านก็จะทยอยเอาเอามาเรื่อยๆนะคะอ่ะมาต่อกันที่นะคะ
ใช่ค่ะ
เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ลูกหมากซ้ายขวาหน้ายางหน้าหนึ่งคู่นะคะเป็นยางหน้าใหม่นะคะยางหลังอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การใช้งานนะยางหลังอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การใช้งานนะคะตัวนี้อยู่ที่ห้าหนึ่งเก้า
สวยมากครับว่าซั่น
ห้าหนึ่งเก้าโอ้ขอบพระคุณมากค่ะคุณลูกค้า
คันไหนเอ่ยคันไหนเอ่ย
ขอบพระคุณมากเลยค่ะยายหยองเรียกว่าสวยไปหอดหนาบ้านเด้
บ่เราย่องรถ เราย่องรถ <chuckles> ชมรถ <chuckles> รถ
ไปหอดหนาบ้านเด้
น่าจะเป็นคันนี้ <chuckles> เซ็นสัญญาฮอดหน้าบ้าน <chuckles>
แมนเซ็นสัญญาหอดหน้าบ้าน เห็นลูกค้าบอกว่ารถสวยมาติ
เออ <chuckles>
ลูกค้าก็สิตกใจเนาะ
<chuckles>
อ่ะ คันนี้นะคะห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเก้าเท่านั้นนะคะอ่ะมาดูรถรุ่นคุณปู่รุ่นคลาสสิกของเรากันบ้างนะคะคุณลูกค้า ตัวนี้นะคะ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะจ๊ะคุณลูกค้าที่รักทุกท่านจ๋า ตัวนี้นะ อยู่ที่นะคะตัวนี้คันนี้สามสี่เก้า สามสี่เก้านะ ยังไม่จัดโปรให้นะ โปรมีตั้งแต่เมื่อวานแล้วหมดแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวรออีกรอบเดือนหน้านะคะ คุณลูกค้าเจ็ดเดือนเจ็ดนะ รอบเดือนหน้าเจ็ดเดือนเจ็ดเดี๋ยวมีโปรโมชั่นดีๆ มาแจ้งลูกค้านะจ๊ะ อ่ะ มากันที่อีกหนึ่งคันนี้คันนี้นะคะสามสามเก้าสามสามเก้าได้อุปกรณ์ชุดใบดันดินหน้าและผานทวน ได้ชุดใบดันดินหน้าและผานทวนเช็คเก็บงานเก็บสีเก็บจุดรั่วซึมให้แล้วนะคะยางเดิมทั้งสี่เส้นนะคันนี้นะสามสามเก้านะคะสองพี่น้องนะคะ ใครชอบคันไหนเข้ามาเลือกสินค้าได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ เอ็ม ยู สี่เก้า คันนี้กันบ้างนะคะห้าหนึ่งเก้าเช่นเดียวกัน เช็คเก็บงานให้แล้วนะคะ เช็คเก็บงานให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะ อยากได้นะคะรถ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ไว้ไปใช้งาน เข้ามาดูสินค้าที่หน้าร้านของเราได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ เข้ามาดูสินค้าที่หน้าร้านของเราได้เลย เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะคันนี้นะคะ เช็คเก็บงานให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้า ห้าหนึ่งเก้า เท่านั้นนะคะ ส่งฟรี สามร้อย กม ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ จบราคาไหนราคานั้น เข้ามาดูสินค้าที่หน้าร้านได้เลยนะคะ อ่ะมาต่อกันที่นะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะคะ ตัว ดี ที ตัวนี้นะคะ ใช่ตัวที่จัดโปรเมื่อวานหรือเปล่านะ ใช่หรือเปล่าเอ่ย
ใช่ๆ ๆ ๆใช่ไหม ใช่นะ
น้องว่าใช่นะ คันนี้นะน้องจำไม่ผิดแน่นอนนะคะ
ใช่ๆๆเพราะว่ามันเป็นคันสวย ๆ สะดุดตา <chuckles>
ถูกต้องคันนี้นะคะเช็คเก็บงานแล้วเถ้าแก่จัดโปรเมื่อวานนะคะ จากห้านะคะ อ่าสี่ห้าเก้าจากสี่ห้าเก้าเหลือสี่สามเก้าอ่ะใครเร็วใครได้รถสวยๆแบบนี้นะคะ
สี่ห้าเก้า
อ่านานๆทีจะจัดโปรนะจ๊ะ ส่วนมากเราจะไม่จัดโปรเลยนะคะ เพราะว่ารถสวยมากเช็คเก็บงานให้นะคะ พร้อมใช้เลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะใครสนใจดูช่องทางไหนนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะใครดูช่องทางไหนติดต่อมาได้เลย พูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าอ่ะมาต่อกันที่นะคะคันนี้กันบ้างนะคะอี
คะ
เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที
พี่พานัดลูกค้าไว้หรือเปล่า
นัด สี่ห้า จ้ะ แต่แกยังไม่ตอบรับกลับมาเลย
ว่าศูนย์คูโบต้าเขา เขาโทรมาบอกว่า
เขาโทรมา
ได้โทรไอ้ว่ามีเซลล์ชื่อหนูพาไหมมีมีชื่อคุณพาอยู่
ค่ะ
แต่ตอนนี้เขาอยู่คูโบต้า
อ๋อ แก แก แกเดินทางมาหรือ ยัง? <chuckles>
เขาอยู่คูโบต้าวังสามหมอแล้วนี่
อ๋อ แกว่าจะดู สี่ห้า นะจ๊ะเพราะว่า
ก็
แต่ว่าโทรแกไม่ให้เบอร์โทรแกบอกว่าจะพากันขึ้นมาเลย ถ้าว่างว่าสั่น
มาจากไหน
มาจาก
สกล
สกลค่ะ
ก็คูโบต้า
อ๋อเราจะติดต่อเขายังไงเดี๋ยวโทร แต่ว่าพี่พาทักทักเฟซบุ๊กหาแกอยู่นะเมื่อเช้า
ก็บอกติดต่อเซลล์ชื่อ
อ่ะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ
พาไว้
อยู่จังหวัดอุดรนะคะ อยู่จังหวัดอุดรนะคะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะ
จ้ะ <chuckles> ลูกค้ากระไดเนาะ
อ่า
เดี๋ยวนะขอ
คันนี้นะคะ อยู่ที่ สามสองเก้า นะคะ สามสองเก้า นะคะ ถ้าสนใจเข้ามาดูสินค้าได้เลย พูดคุยสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ
นะ ไปก่อนนะ
อ่า อ่า อยู่กับเซลล์พี่แบงค์ไปก่อนนะ รอนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณนะคะ อ่า เซลล์อันที่เข้ามารับชมไลฟ์นะคะ วันนี้นะ เคาะจอเคาะใจให้กันด้วยนะคะ เคาะจอเคาะใจให้กันด้วยนะคะ
เขาบอกว่าไง
อ๋อ
มัน
ก็ได้ยิน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้นะคะ จากปกตินะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ ห้า นะคะ ห้า เอ่อ สี่ห้าเก้า นะคะ เหลือเพียงนะคะ สอง สี่สองเก้า สี่สองเก้า ยางหน้าใหม่ ยางหลังเดิมนะคะ เช็คเก็บงานให้แล้วค่ะ เช็คเก็บงานให้แล้วนะ เช็คเก็บงานให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้านะ อ่ะ ถ้าสนใจคันไหนนะคะ แคปแล้วดันไปบ้านเขียว พูดคุยสอบถามรายละเอียดได้เลยนะจ๊ะ แคปไปบ้านเขียว พูดคุยสอบถามรายละเอียดได้เลยนะ แอล ห้าสิบ คันนี้นะคะ ตัว เอส พี ห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเก้า นะคะ คุณลูกค้า ห้าหนึ่งเก้า นะคะ ใครสนใจเข้ามาดูสินค้าได้เลยนะคะ เป็นรถปี หกสี่หกห้า นะคะ คันนี้นะคะ โฉม เอส พี นะคะ สี่เจ็ดเก้า นะคะ คุณลูกค้า สี่เจ็ดเก้า โฉม เอส พี แต่เดิมเขาเป็นตัว ดี ที ทำเป็นโฉม เอส พี นะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสอบถามรายละเอียดพูดคุยเข้ามาได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดพูดคุยเข้ามาได้เลยนะคะ อ่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เดี๋ยวแจ้งนะคะ เดี๋ยวแจ้งนะคะ เซฟยานนะ อ่า เพราะว่าบ่มี บ่มีมือ <laughs> บ่มีมือพิมพ์พี่น้อง ศูนย์หกสอง ห้าสี่สาม แปดสองเก้าเจ็ด นะคะ ช่องทางการติดต่อ ศูนย์หกสอง ห้าสี่สาม แปดสองเก้าเจ็ด นะคะ โอเคนะคะ เงินสด เงินสดไหมครับ ใช่ค่ะ คุณลูกค้า เงินสดนะคะ อ่า เงินสดและออกผ่านธกส เอา นั่น พุ่นเดเทิงเทิงเห็นไหม แบ่งเอาไว้เทิง แมน อันแบ่งเอาไว้เทิง เทิง เทิงหลังตู้นั่นล่ะ อ่า โอเคนะคะ อ่า วันนี้นะคะ ก็ถ้างั้นนะคะ ก็ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ แต่เพียงเท่านี้ และเจอกันใหม่อีกรอบเที่ยงนะคะ คุณลูกค้ารอบเที่ยงนะ